สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้นะครับ PrePlay จะมาแกะกล่องนะครับใน iPad Air 5 นะครับ ตัวปี 2022 นะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ โดยส่วนตัวนะครับพีสั่งเมื่อ 2 วันที่แล้วครับ ก็คือถึงวันที่ 24 นะครับ ก็ถือว่าเร็วมากนะครับในการสั่งนะครับ ก็คือสั่งจาก Apple Store นะครับ ในราคา 20,900 บาทครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว 64 จิก Wi-Fi สีน้ำเงินนะครับ ผมจะทำการแกะกล่องให้ดูเลยว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ นะครับจะทำการแกะเลยนะครับ นี่ บริเวณนอกกล่องครับก็จะเหมือน iPad Air 4 เลยครับผม Air 5 นะครับ นี่ก็จะมีตัวลอกออกนะครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถลอกออกได้เลยนะครับนี่ ครับก็จะบอกว่า ความจุเท่าไหร่ครับ64 จิก iPad Gen 5 นะครับรุ่น Wi-Fi นะครับนี่ ก็วันเดือนปีผลิตก็ตามนี้นะครับ ผลิตก็คือ เดือน 3 ครับ ปี 2565 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะนะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับ นี่ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับกับการใช้ CPU ตัวใหม่นะครับ ก็คือ CPU M1 นะครับ กับเจ้า iPad ตัวนี้นะครับ เลย ขนาดนะครับก็จะเหมือน iPad Air 4 ทุกประการนะครับ เปลี่ยนแค่ไส้ในใหม่แล้วก็กล้องหน้าใหม่นะครับ กล้องหน้าคือ 12 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์ ultra wide นะ กล้องหน้า แกะกล่องครับ นี่ครับ ตัวห่อนะครับ ผมห่อชีทก็จะเป็นกระดาษนะครับ เหมือนกับ iPad Gen 9 เลยครับผม นี่โหสีนี้คือสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไฟส่องให้ดูเลยครับว่า มันสวยจริงๆครับผม นี่ครับบริเวณเลนส์กล้องทุกอย่างครับ body เหมือนกับตัว ของเจ้า Air 4 นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะบางกว่านะครับ แต่ความรู้สึกมันก็ไม่ได้แบบบางกว่ามากมายนะครับ ผมนี่ นะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ โหสีคือสวยงามมากเลยครับผม สีสวยจริงๆครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ เรื่องสีครับ สีน้ำเงินก็จะออกสีแบบน้ำเงินอ่อนๆสีฟ้าครับ สวยงามมากเลยครับ ใครซื้อสีนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมก็คือสีสวยจริงๆครับ ตัวปุ่มนะครับก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ อยู่ด้านบนเหมือนเดิมลำโพงคู่นะครับ ไม่ใช่ลำโพง4ตัวนะ ตัวหนึ่งเป็นลำโพงหลอกนะครับผม นี่นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมครับตัวหัวชาร์จ 20 วัตต์นะครับที่ Apple แถมมาให้นะครับดีแล้วที่แถมมาให้เรานะครับผมแล้วก็สายชาร์จนะครับ Type C to Type C นะครับซึ่งหัวชาร์จก็ราคา 690 สายก็ 690 นะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับไม่มีสติกเกอร์นะครับผมในกล่อง นี่ก็มีแค่นี้ครับในกล่อง มีแค่นี้เลย หน้ากล่องนี่เหมือนกับ iPad Air 4 เลยครับผมกล่องนะนี่ ก็คือ สวยงามครับเดี๋ยวพี่เอาไฟส่องให้นะครับ ดูครับ นี่ครับผม สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ โอ้สีนี้คือสวยมากเลยครับ สั่งจาก Apple Store นะครับ เห็นไหมครับอันนี้เวลาโดนแสงนะครับผม เดี๋ยวนี่ครับเปิดเครื่อง ปึ๊บ นี่ โอ้สีนี้คือสวยนะครับผม body ก็ลักษณะเหมือนเดิมครับกล้องหน้าจะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับผม12ล้านพิกเซลนะกล้องหลังก็เป็น12ล้านพิกเซลนะครับผม ผมจะใช้เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวรีวิวเต็มนะครับพีจะรีวิวการใช้งานนะครับผม ลงอีกประมาณเดี๋ยวพีทำการลองใช้กันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแตกต่างกับ Air 4 เท่าไหร่นะครับ แต่มันใช้ CPU M1 ครับ RAM 8 GB นะครับผมแต่หน้าจอก็ 60 Hz เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย นี่ โห รู้สึกว่า body จะสวยงามมากเลยครับสีสันคือสวยจริงๆครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่า สีสันสวยงามมากครับ เราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi สักครู่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็ Wi-Fi เดี๋ยวก็ขึ้นนะ นี่ครับ จะเป็นการประกันก็จะเริ่มเดินนะครับผมถ้าเราทำการ activate เครื่องนะครับ เวลาซื้อของครับก็เช็คนะครับว่าหน้าจอมีจุดไว้หรือว่ามีรอยอะไรไหมโดยรวมที่พีเช็คนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีรอยครับ คือสวยงามมากครับผม เดี๋ยวพี่ทดสอบนะครับว่าเครื่องนะครับมันจะบุบไหมเหมือนที่กับต่างประเทศนะครับ ผมทำการทดสอบว่าเครื่องมันบุบหรือเปล่าข้างหลังครับ จะเป็นรอยแบบ เป็นก้องแก๊งหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำการทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่ทำการ set up ก่อนนะ โดยส่วนตัวนะครับลักษณะการจับ body รู้สึกว่ามันจะบาง บางมากครับผม คล้ายๆ iPad Air 4 ครับไม่ต่างกันครับผม นี่เรียบร้อยครับ setting แล้ว รู้สึกมันจะเบา อันนี้คือ body ของตัว iPad mini นะครับ ก็จะประมาณนี้พี่แกะให้ดูนะครับ นี่ ก็รู้สึกแบบ มัน iPad รู้สึกว่า iPad mini จะ บางๆเท่าๆกันครับ แต่รู้สึกว่าการจับแล้ว iPad mini จะแน่นหนากว่านะครับผม เปิดเครื่องมาแล้วครับ เดี๋ยวพี่จะทำการ นี่ครับโอ้หน้าจอก็สีสันสดใสเหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยพี่ทำการทดสอบดูกล้องหน้านะครับผม กล้องหน้า นี่ โห กล้องหน้าเลนส์ ultra wide คือดีมากเลยครับผม ดีจริงๆครับ ดูครับ นี่ครับ กล้องหน้าเลนส์ ultra wide ครับ แจ่มมากเลยครับผม แจ่มจริงครับ อันนี้วิดีโอนะครับ นี่ โห คือดีมากเลยครับ กล้องหน้า กล้องหน้าคือดีมากครับผม แล้วตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบใน iPad mini ดูนะครับ ว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้าง นี่ครับ กล้องหน้าพีก็ว่ามันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ กับตัว iPad mini นะครับ นี่ครับ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่เอาขาตั้งมาก่อน นี่ อันนี้คือกล้องหน้า iPad mini นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือ iPad Air 5 นะครับ นี่ ก็รู้สึกว่า Air 5 มันจะสีสันสวยนะครับ เกือบเกือบเท่ากันครับผม ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ นี่ครับ เกือบเกือบเท่ากันเลย นี่ เห็นไหมว่า เกือบเกือบเท่ากันครับผม นี่ครับ เกือบเท่ากันนะครับผมกล้องหน้าของเจ้าตัว iPad mini 6 กับ iPad Air 5 นะครับ นี่ ถือว่ากล้องหน้าคือสีสันสวยงามครับ กล้องหลังไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับ มีแต่เลนส์ normal นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับผม นี่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแกะกล่องนะครับของพีนะครับสำหรับเครื่องไทยก็สามารถกดสั่งใน Apple Store ได้เลยครับ หรือว่าสั่งในพวก Banana IT หรือว่า ICO อันนี้พีไม่ได้มีส่วนได้เสียนะครับ แต่สั่งใน Apple ข้อดีหนึ่งคือมีประกันใจนะครับ 14 วันเผื่อเครื่องมีปัญหาครับ เราก็สามารถเคลมได้นะครับผม นี่ เลยสำหรับวันนี้ครับพีก็จะไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ